ค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาคะฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะคะก็ทำให้เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดยโสธรต้องจัดเวรยามนะคะเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมแจ้งเตือนบ้านเรือนนะคะชาวบ้านนะคะที่อยู่ในที่ลุ่มติดลำน้ำชีให้เก็บของไว้บนที่สูงเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันค่ะ เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดยโสธรตรวจวัดระดับน้ำชีที่ไหลผ่านเขื่อนยโสธรตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองหลังระดับน้ำชีเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงต่อ 1 เซนติเมตรจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันเซินกาที่พัดผ่านในพื้นที่ส่งผลให้มีฝนตกต่อเนื่องตลอด 2 วันที่ผ่านมาและทำให้ระดับน้ำชีหน้าเขื่อนยโสธรอยู่ที่ 9 เมตร 98 เซนติเมตรห่างจากระดับกักเก็บ 1 เมตร 85 เซนติเมตรทำให้เจ้าหน้าที่ต้องยกบานประตูระบายน้ำทั้ง 8 บานเพื่อเร่งระบายน้ำลงพื้นที่ท้ายเขื่อนป้องกันน้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมชุมชน ชลประทานจังหวัดยโสธรระบุว่าขณะนี้ได้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ลุ่มลำน้ำชีในพื้นที่ 5 อำเภอคืออำเภอเมืองมหาชนะชัยคำเขื่อนแก้วป่าติ้วและอำเภอค้อวังให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงผู้เลี้ยงปลากระชังในลำน้ำชีด้านเหนือและท้ายเขื่อนยโสธรเพื่อป้องกันความเสียหายพร้อมระบุสถานการณ์น้ำอย่างไม่น่ากังวลเพราะปัจจุบันเขื่อนยโสธรมีปริมาณน้ำอยู่ที่ 12.24 ล้านลูกบาศก์เมตรจากระดับกักเก็บ 22.4 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 54 ของความจุอ่างค่ะ
น้ำชีนะครับบริเวณหน้าเขื่อนยโสธรเนี่ยก็จะเป็นส่วนด้านเหนือขึ้นไปเนี่ยจะมีผลกระทบขึ้นไปจะถึงลงลำพะยางที่ลงมา สมทบกับที่แม่น้ำชีนะครับที่ตำบลเดิดของยโสธรเนี่ยนะครับก็จะมีผลกระทบปัจจุบันนี้น้ำล้นตลิ่งไปประมาณสัก 50-60 เซนติเมตร นะครับส่วนด้านท้ายของเขื่อนยโสธรเนี่ยตอนนี้ถึงแม้เราจะมีการยกบานสู่พ้นน้ำแล้วก็ตามนะครับแต่ปริมาณน้ำที่ไหลลงไปเนี่ยประมาณ สักครึ่งหนึ่งประมาณ500กว่า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งความจุสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1,200 นะครับก็ยังไม่น่ากังวลครับ
ส่วนชาวบ้านตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะที่มีบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรติดลำน้ำชียังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะที่ตั้งหมู่บ้านอยู่ในที่ลุ่มต่ำชาวบ้านบอกว่าน้ำชีเพิ่มระดับสูงขึ้นทุกวันประกอบกับมีฝนตกในพื้นที่จึงรู้สึกกังวลว่าน้ำอาจจะล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมนาข้าวซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้เก็บสิ่งของมีค่าไว้บนที่สูงแล้ว
โอกาสท่วมนาท่วมไร่นานี่
ท่วมหลาย ก็หลายแม่นบ่
มีหลายครับ
เคยท่วมบ้านบ่
อย่าง เคยท่วมครับในตอนหลังๆมา
เออ
แต่ ตอนก่อนๆน่ะ
ครับ
ตอนหลังๆมาก็บ่ค่อยท่วมเพราะว่าเขาคูนพื้นที่
เออ
ขึ้นมาแล้วครับ
หมายถึงว่าชาวบ้านเนี่ยแต่ละคนนี่พยายามยกพื้นที่ขึ้นบ่
ครับพยายามยก
พยายามถมให้มันสูงขึ้น
ครับ
อ๋อ แต่ก่อนนี่ท่วมดู
แต่ก่อนนี่ท่วมประจำเลยนะครับ
ขณะที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรนะคะได้สรุปพื้นที่ความเสียหายจากพายุดีเปรสชันเซินกา มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมนาข้าวของชาวนาในอำเภอป่าติ้วได้รับความเสียหายกว่า 10,000 ไร่ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยรวมถึงการนำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ผ่านน้ำจากลำน้ำชีเข้าไปในพื้นที่แก้มลิงเพื่อลดระดับน้ำในพื้นที่ค่ะ สำหรับเขื่อนยโสธรนะคะถือว่าเป็นจุดรวมของแม่น้ำชีค่ะก่อนที่จะไหลไปรวมกับแม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำทั้ง 8 บานของเขื่อนยโสธรนะคะก็ได้มีการแจ้งเตือนพื้นที่ท้ายน้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีให้มีการแจ้งเตือนประชาชนนะคะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยในขณะนี้นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีหลายพื้นที่นะคะที่ประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วเช่นที่อำเภอโขงเจียมอำเภอศรีเมืองใหม่แล้วก็อำเภอน้ำยืนค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาคะ